อ่ะก็วันนี้ จะมารีวิววันนี้ให้ฟังประสบการณ์วันนี้ วันที่สามสิบเอ็ด อย่างแรก สอบอิงไม่ผ่าน อืม ก็ ต้องไปสอบใหม่ นี้ไม่เซ็งเท่าไหร่ก็วันนี้ได้ของมาจากแคนาดานะครับ นี่เป็น skin ของ MacBook อ่ะก็วันนี้สั่งมาจาก dbrand สั่งมาต้องพันกว่าบาท สั่งตั้งแต่วันที่ สิบ สิบเอ็ด จนวันนี้วันที่สามสิบเพิ่งได้ เออลองติดดูปุ๊บก็เลยตรงไปที่ iStudio เลยไปขาย ว่าเคยคุยกับพี่เขาไปว่าแบบเฮ้ยเนี่ยผมอยากทำเป็นนี่ขาย ปรากฏว่า พี่บอกว่าไม่สวย อืม fail ครับ <laughs> แต่ก็ พี่ก็บอกว่าให้ไปลองขายดูว่าถ้าขายได้ก็อาจจะ work ให้ทำกระเป๋าขาย ก็เดี๋ยวคอยดูจะทำขายให้ดู รอดูก่อน ไม่นานไม่นาน แต่แต่คนอื่นเขาบอกว่าสวยนะเนี่ย มันก็มันก็โอเคอะแต่ ช่างเถอะ ลองดูสักตั้งหนึ่ง